มาแม่ผู้ใดพ่อค้าเอาลำไยมาส่งเอา
เดี๋ยวเย้
นี่เงินนี่
นี่ไงนี่เห็นปะ
เอาเพิ่นเอา
พันใดนี่
เอาเอาเด้อค่าบักลำไย
เออใส่ล่ะเอาดับก่อนเลยต้นนั้น
เอาแม่แขกรอดก่อนเลย
อืม
เย้ถุงละ5 โล
ทุกละ5 โล
เป็น10 โล10 กิโล
10 กิโลบ่
10 กิโลบ่
เอ๊ะบัดนี้
โอ้
บักลำไยลูก
อันเดียวกันบ่พันเดียวกัน
อ้าวรอบนึงครับ
ต้นเดียวกันหมดเลยบ่หรือ
มันเป็นต้นเดียวกันมันคนละต้นแต่ว่ามันอยู่ป่าเดียวกัน
ช่องสภาพคนละเปิด
ก็ต้องปลูกเป็นสวน
เนี่ย
จักบาทก็ค่าบักลำไยมาเอาเด้อ
เบิดไป
เอาพ่อค้าคนกลางนะ
ไปไหมไปเอาไหม
พี่น้องครับ
พ่อค้า
ในรอบหลายปีพี่น้องครับเคยเห็นพยาบาลสายจวดคุยกับแขกหลอดว่า
เย้
เอาผู้ใดเป็นอ้ายผู้ใดเป็นน้อง
จักบาทก่อน
น่า
500เพียง
เอาเลย
เอาทอนมา
ต้องอย่าง
เอามีแต่ที่เพิ่ม
500เนาะก็แบ่งพันไหมเอาคันว่าซั่นให้เบิดแล้วเจ้ากันสำนั้น
มาแล้ว
แขกหลอดพี่พิรุธแขกหลอดพี่พิรุธอีก
หายไปแล้ว
หายกันแล้วเนาะ
หายกันเรื่องอย่างเขาได้
สำนั้นล่ะ
สิไปเอามือนั่นไหม
อย่าง
มือที่มันดัง
เออ
บ่มือบ่ให้ผู้ใดเด้มือเก็บไว้
อันนี้
บ่
เอาคือว่าพญาแหลมไปใส่ก่อน
เอาไว้แต่ไล่หมด
พญาแหลมไปใส่ก่อนได้ยินว่า
แม่มันเอาเยอะแล้วมัน
แหลมไปใส่
นั่งใจเย็นนั่งคุยกันก็นั่งคุยกัน
บ่เรื่องแหลมไปเลย
อีหยัง
ไม่เห็นหน้า
แหลมเราเกิดอาการพายุมาสิฟันปวนมือจังได๋ ลงหัวกุดเลย
บ่ไอ้อันนี้แล้วกันแล้วเนาะ
ไอ้จ้าจ้าจ้าแล้วบ่เรื่องมือเขาให้แล้วนี่
เออบอกโพโลแล้ว บอกโพโลแล้ว
ไปเรียนโล
พ่อใหญ่โลไฟฟ้า
ไปห้องเจ้าเด้อไปล็อก
พยาบาลนั่นบ่ได้เข้าไปในบ้านบ่
ในบ้านนี่
บ้านพยสมบัติไหม
เงินพุ่นละ
มื้ออื่นยังไปเนี่ยสิไป
ว่าซุ่มพยาบาลทางโกสุมมันก็มา
มื้ออื่นมื้ออื่นเดี๋ยว
นี่มันค่ำแล้ว
มื้อนี้
มันเลิกแล้ว
มันจะได้ไปหลายทาง
เราคนหลายมันก็แบบว่าสถานที่ก็เจ้ามันแคบเลยคนจังลังมาลังมาโอ้ย
มื้ออื่นพุ่นละ
ไปส่งเรามากันได้เขาสร้าง
เขาเจ้าสิไปพุ่นเด้อไปบัด
ส่งเรียบร้อยแล้วโอ้
อันมีผู้ใด
ประมาณ
มันยังเหลือเลยครับ
ประมาณจักโมง
ก็ถามแม่ตัว
8 โมง
ว่าผู้ใดสั่ง
มื้อเช้านี่ผมขาย
ที่จะไปนั่น
ผ้าบ้านไป
บ่ายโมง
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
อืม
กินแล้วบอกเขากินเขาบ้านเขาพาแซ่บ
กินแล้วครับ
เป็นจังไดบ่ธรรมดา
ขายบอกได้ๆก็ได้ขายดีอยู่แล้วครับ
อืมเบิดไปนี่นี่
มันเหมือนมันก็ถือว่าเอามาหลายจังหน่อยอยู่
เอา
เย้ๆ
จักกิโลทั้งเบิดเอามารถหนึ่งน่ะ
มันแปะตันเลยครับ
ไปบ้านน้อยบ้านม่วงบ้าน
ว่าท่านไปครับ
แปดตัน900กิโล
ว่าบางแง่เขาส่งเขาได้ให้ไปบ้านหนองเคียนไปทางคนเขาจะไปลงตลาดนัด
อืมอ๋อตลาดใหญ่นั่นบ่
อืม
ไปนัดก็เลยบ่พอก็เลยบ่ได้นัด
ขายตลาดนัด
เพราะว่าผมว่าสิไปบ้านน้อย ไปบ้านน้อยเราสิเข้าไปบ้านน้องกูว่าซั่นไป
บ้านน้องกูหาแม่ยายไผ่
มื้อเช้านี่ยายก็มาซื้อยายเด้
ยายซื้อยาย ยายซื้อยาย
ใกล้สิเบิดแล้วบ่ เหลือจักตัน เหลือจักกิโล เหลือใกล้สิเบิดแล้วบ่
เหลืออยู่ประมาณ โอ้ย
เครื่องหนึ่งบ่
มันบ่ได้ชั่ง
เหลือเครื่องรถบ่
ครับ บ่ให้ บ่ไกลเครื่องอยู่ดอก
เออ
บ่ได้ขายไปเรื่อย
โอ้ ขายดีอยู่
อีก 2 มื้อก็เบิดซั่น
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อ
วันอังคาร
ตลาดนัดวันอังคาร
โล 2 โลจังซี่เนาะ เฮาก็เอามาเป็นร้อยเป็นตันเป็นจังซั่น มันก็ส่วนหลายคนก็กิน บ่เรื่องกินมันก็กินเสีย
เอาพี่น้องครับ
ไปขายผู้เฒ่าบางคนก็ว้าย มีเวลาพิษกระบูนเบาหวานแม่
ติดต่อแม่สุภาพได้เด้อ ติดต่อพยาบาล ติดต่อพี่ตูนได้ครับ
เบาหวานก็สิไปกินหวาน
ผมเลยว่านี่ใหญ่ผมนี่แก้โรคเบาหวานได้ครับ
เออ
ยำเปียกเลยครับ
ยำเปียก โอ้ย
ว่าจังได๋เครื่องเสียงน่ะ
ฮะ
ว่างบ่เครื่องเสียงเป็นจังได๋ จวดบ่เครื่องเสียง
มื้ออื่นก็สิเพิ่นไปเผาศพ ก็สิบ่หักหัว ก็สิจวดอยู่กลางบ้านตัว
คือสิเฮ็ดงานหลายทางหลายอย่าง เป็นตารวยแท้เขตนอก
ฮะ รวยอันใด
รวยไว้ทั้งเครื่องเสียง ทั้งขายหั้นขายนี่ โอ้ย บาดนี้เบิ่งเอา
โอ้ย อายุบ่ได้ บ่เชื่อ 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 บ่คำสิเว้า
แอนซอยเนาะ
โอ้ย
เอ้า ก็ได้แม่ อวยพรจะได้ก็ได้แม่ หรือว่ามื้อเช้าก็ว่าสิอวยพรกันนำบ่ทัน ไปไวโพดนี่นะ จะได้ก็ลูกชาย
เข้าห้องน้ำเนาะ บ่เอาเข้าห้องน้ำ
พ่อค้าหยัง พ่อค้าคนกลาง
นะ โอ้ย พ่อค้าไหนก็
บ่พ่อกลางนี่พ่อค้าคนขอบ
เอา อวยพรลูกชายจะได้รู้
ขายก็ให้ขายดิบขายดี
เออ จ้ะ
ให้ไวๆ ให้มีผู้เหมา ให้มี
ขายดีอยู่ แต่ว่าคนบ่ปานใด
มีผู้ซอยซื้อซอยหาไปแต่ตัวเป็นพ่อค้าใหม่ เฮ็ดไปหาไปล่ะ
ไปหม่องใดก็ได้อยู่หม่องหั้นนี่
เออ
เขาแซวว่า
ให้หมดไว
แขกหลอดมาที่นี่ก็คือว่ามีผู้สาวฮอดสองคน ผู้ใดว่าซั่นแม่น
เว้ย โคโยตี้ บ่แม่นผู้สาวโคโยตี้นี่
สาวโคโยตี้เพิ่น
เต้นบ่เป็น เป็นโคโยตี้อยู่ แต่ว่าเต้นบ่เป็น เบาหวานขึ้น
แม่นบ่ โอ้ นึกว่ารูปสอง นึกว่ารูปสองเลย ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง
หาไปเฮ็ดไป
จากไสก็ลำไยมาจากไสครับ
จากเมืองเลย
จากเมืองเลย อยู่แถวไหนของเมืองเลย
ก่อนจะถึงอำเภอบ่ หนองหินอิหยังอะเนาะ โอ้ แขกว่าคือเขาล่ะ
ตำบล
เออ ตำบลหนองหิน
มีอีกบ่นี่ คันเมิดนี่มาเอาอีก ได้อีกบ่หรือจังได๋
ได้คือเขา
โอ้
เพราะว่าเพิ่นสิจัดเป็นล็อกเป็นล็อต ผู้นั้นผู้นี้สิมาส่วนนั้นส่วนนี้ เพราะว่าป่าลำไยเพิ่นบอก ไม่ป่าหน่อยนี่ครับ คือเราเป็นพวกเป็นพันไปหมดแล้ว เพิ่นสิจัดแต่ละหม่องแต่ละหม่อง เราจึงโทรไป หรือเพิ่นจึงโทรมาจังซี่แหม
เออ
คล้ายๆ คณะเครือญาติหรือว่าพี่น้องเพิ่นจังซี่ เพิ่นสิโทรมาถามว่าไปเอาบ่จังซี่แหม
เออ
ก็คือจังเขาเคยไปเอา
โอ้ คันจบล็อตนี้คือสิได้กำไรหลายแสนนะครับพี่น้องเบิ่งแล้ว
ฮะ หากินมันดี